สวัสดีค่ะทุกคนจะมาแจ้งชี้ <laughs> จะมาชี้แจงนะคะ เรื่อง YouTube ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ลงแล้วนะ อาจจะแบบลงเป็นบางทีหรืออาจจะไม่ลงเลยก็ได้แบบนานๆทีครั้งหนึ่งนะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็คือขี้เกียจลงแล้วก็ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว เพราะมันหมดคอนเทนต์แล้วอะมันนึกคอนเทนต์ไม่ออกแล้วว่าจะลงคลิปอะไรดีอะทุกคนแค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดใครที่นึกคอนเทนต์ออกก็สามารถเข้ามาใต้คอมเมนต์เมนต์ไว้เลยว่าจะแนะนำอยากแนะนำให้ลงเม้นต์อะไร ตามเม้นต์อะเดี๋ยวจะทำตามเม้นต์เลยเพราะว่านี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ถ้าลงเกมเดิมๆมันก็น่าเบื่อไง เราพยายามจะนึกอยู่หลายรอบแล้วว่าจะลงคลิปอะไรดีนะไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าถ่ายลง TikTok แต่ส่วนมากเราจะถ่ายลง TikTok เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อ TikTok ไว้ข้างล่างเมนต์นะเผื่อใครที่แบบติดตามจากช่องจากช่องเก่า TikTok ที่เราเคยเล่นช่องนั้นคือเราไม่สามารถเข้าได้แล้วนะ อันมันกลายเป็นช่องช่องที่ไม่สามารถเข้าได้แล้วเป็นแบบตาบาปของเราเลย เราลงคลิปไว้แบบ แต่ก่อนคือไม่คิดว่าตอนนั้นผมสั้นผมเด๋อไงมันก็ดูแปลกๆไงทุกคน ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวจะทิ้งช่องปัจจุบันไว้ที่เราเล่น TikTok ด้วยนะ แล้วก็มาแจ้งชี้แจงแค่นี้ ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากให้เราลงคลิปต่อก็สามารถแนะนำได้ว่าจะให้เราลงคลิปเป็นแบบประเภทไหน เล่นเกมหรือว่าจะไปเที่ยวอะไรก็ได้หมดเลยนะทุกคน แต่ว่าเร็วๆนี้เราอาจจะมีแผนที่จะลงคลิปอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่ทำกับแฟนเราเนาะ สำหรับวันนี้ See you again next time ค่ะทุกคน บ๊ายบาย อันนี้แบบลงเรียวๆเลย ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ ก็คือพูดจบปุ๊บลงปั๊บเลย มาชี้แจงแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย